ที่กินธรณีสงฆ์มีองค์พระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นประมุขมอบพระราชทานวสุนทรสีมามอบพระราชกิจจานุเบกษา
ครับเมื่อกี้นี้ก็ เป็นอี พี แรกนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราเพิ่ม อี พีที่สองนะครับเพื่อจะได้ชมบรรยากาศนะครับ
ให้ได้รับราชการแทนพระองค์ลงปรมาภิไธยให้แล้ว
นี่คือ พระป่าลอยฟ้านะครับ
นะไม่ต้องไปโอนกันที่อำเภอไม่ต้องไปเสนอผู้ว่าราชการจังหวัดไม่ต้องไปออกรางวัดให้เสียเวลาเพียงแต่ท่านเขียนชื่อสวยๆตามด้วยนามสกุลแล้วรับไปโมทนาบุญบัตรไปเร็วทันใจไวทันตารางวัลละหนึ่งบาทนะทำกันกำลังทรัพย์มีคณะกรรมการคอยน้อมรับอยู่พร้อมหน้าออกโฉนดอย่างเร่งรัดทางวัดจัดมาเพราะเป็นบัตรโมทนาในส่วนบุญโยมเอาไปทำบุญได้ที่ดินแล้วก็จะมีกระเบื้องเครื่องมุงบังยมนะยับยั้งความร้อนแต่จึงมีฉายาว่าบุญชุ่มบุญเย็นวันนี้เรามาถวายความร่มเย็นเอาไว้ในพระศาสนากันจะได้ไม่ไปนั่งร้อนร้อนทุกข์อ่ะรับบุญกระเบื้องแสนประเสริฐเลิศล้ำเต็มฉันไข
อากาศลอยฟ้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะครับ วันนี้มี หลายอย่างนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า ว่างานประจำปีวัดจะเป็นไงครับ วันนี้มีหนังนะครับ มวยไม่มีนะครับรำวงไม่มีนะครับ รำวงเราจะย้อนยุคนี้นะครับสั่งงดหมดนะครับเพราะว่า
วัดจะดีเป็นสีสุขดับใจเพราะคนไทยใจบุญเชื่อเหนือธรรม
ช่วยกันนะครับเรื่องระบาดนะครับก็เลยมีแต่ภาพยนตร์ให้ดู
กระเบื้องบุญมีสีสันวันนับผ่องสวยเรืองรองพินิจดูต้องคงขังบุญสูงส่งและบรรดาหน้าจดจำเหมือนคู่กันนางสุธรรมาสถานมีเพราะบุญร่วมด้วยช่วยกันสร้างโยมให้สร้าง นะ
ถ้าจะทำ
ตรงความดีถือโดยท่านใดก็ไม่พ้นไปวัดที่ไม้ญาติผู้ก็ทำโยมมาทางต่างวัด
อันนี้บรรยากาศจะ เก่าๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ
แต่ถ้าอย่างนี้ผมให้เนี่ยทำบุญกัน
บุญโยม นะไอ้กระเบื้องเครื่องมุงบังฉะนั้นเอาไปทำบุญโคมไฟทำโคมไฟทางด้านนี้โคมไฟ
คุณคิดว่าแพง ถ้าแพง
ถวายโคมไฟกันเป็นนะทำบุญตามกำลังทรัพย์ทำตามกำลังศรัทธาราคาอยู่ที่ใจจะบังรับใส่อยู่ที่ใจศรัทธา
ว้าวว้าวว้าว บรรยากาศดีนะครับ
ราคาเป็นที่สำคัญทำเป็นที่จำเป็น
ถ้าใครอยาก บูชาสิ่งนี้เท่านั้นแล้วคุณจะ อันนี้ผมให้ดูตรงนี้เจ็ดคน
ผ่านยูทูบ
ผมไม่ถามว่าคุณเอาไหมผมนับหนึ่งจะได้ซื้อผมให้
ดูนะครับว่าอันนี้อะไรนะครับ
ผมนับสองจบปัจจัยนะครับขึ้นเหนือหัวถ้ากลัวผมหรอกผมนับสามใครแบมือขวามารับขอให้คุณโชคดีวันนี้เป็นวันปีใหม่ของคนจีนนะครับขอให้คุณโชคดีและกันเฮงเฮงรวยๆผมไม่ถามว่าคุณเอาไหมผมนับหนึ่งผมนับสองผมนับสามอ่ะเชิญครับดูว่าใครจะได้ผมให้แค่เจ็ดถือ
นี่เราไม่บรรยายนะครับดูบรรยากาศเลยนะครับบริเวณรอบบริเวณงานวัดนะครับ
ดูเองแล้วกันคนถึงเวลาจะรวยเป็นใครผมไม่รู้ อย่าไปมองคนอื่นนะมองตัวคุณสิครับ ปีนี้คุณอายุเท่าไหร่แล้วคุณมีอะไรกันหรือยัง คุณกินเหล้าหมดไปร้อยนะคุณกินเบียร์หมดไปพันนะครับคุณเสียพนันหมดไปหนึ่งหมื่นคุณจะไม่เสียดาย
น่ากลัวมากครับนี่คือ
สิ่งนี้ส่วนตัวเงินหนึ่งร้อยบาทเสริมโชคเสริมดวงตัวคุณเองคุณเสียดายคุณเก็บเงินคุณเอาไว้เขาบอกแล้วไงผมไม่ได้สนใจ
อ่า การโชว์นะครับมาย อาการโชว์งูนะครับ เป็นภาพที่หาดูยากนะครับแต่วันนี้มีที่นี่นะครับงูเผือกนะครับเดี๋ยวเราจะดูครับว่าเขา
คุณดูเนี่ยคนยืนดูผมเยอะแยะ ผมให้แค่เจ็ดผืน
ทำอะไรกัน
ผมถึงบอกไงคนถึงเวลาจะรวยไม่ได้เป็นล้นประเทศนะครับที่ได้ซึ้งแล้วปองให้ตกสิ่งนี้ศักดิ์สิทธิ์ไหมถามตัวคุณเองแล้วกันได้ไปบูชาจะไปถามใครคนไหนที่ได้บารมีเทศนำใจไปนะครับอย่าเพิ่งเดินหนีนะ เดี๋ยวผมจะให้คาถาไปด้วย นี่นี่คาถาอยู่นี่ ถ้าใครได้ไปนะเดี๋ยวผมจะให้คาถาไปด้วย เพราะผมบอกแล้วไงผมให้คุณดูเอาความรวยครับบ้าง
เกตดูนะครับมีงูตัวใหญ่นะครับตัวเผือก
นี่ อ่ะ
โอ้หาดูยากครับ
ถ้าใครได้ไปอย่าเพิ่งเดินหนีเดี๋ยวผมจะให้คาถาไปด้วยนะ เอาไปบูชาจะได้สำเร็จผลขออะไรก็แล้วแต่ให้ขอทีละอย่างนะอย่าไปขอหลายอย่างจะไม่สำเร็จ ผมดูเองนะกันเพราะคนยืนดูผมเยอะแยะผมบอกแล้วไงผมให้แค่เจ็ดผืน ในกล่องนั้นมีสิบเอ็ดผืนนะครับ
มีงูเผือกด้วยอ่ะบรรยากาศที่หาดูยากเบลเบล
หมดแล้วก็หมดเลย คุณไม่ได้ไปเสียใจด้วยไม่ต้องกลัวงูผมไม่ทำร้ายใคร
เคยเห็นไหม งูเผือก งูเดี๋ยวเราพาพาเบลพาไปดูหน่อย
อย่าไปทำอะไรเขาแล้วกันเพราะงูผมเป็นงูแสนรู้เป็นงูให้นำโชคเป็นงูใจดี
ว่างูเผือกเป็นไงมั้ง เดี๋ยว
เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องลองมือมาจับเขา
ครับนี่บรรยากาศของงานวัดนะครับเราจะไม่บรรยายนะครับเราให้ดูภาพสวยงามนะครับว่า
เวลาที่เขามาจับก็มีโชค
มีร้านค้าร้านขายนะครับ งานวัด
นี่งูนะสวย
ทุกครั้งนะครับต้องมีร้านค้านะครับ
ถ้าผมให้เข้ามาจับงูอย่าไปหยิกเขานะอย่าไปบีบเขานะ
เรียงรายมากมายนะครับแล้วก็มโหรสพนะครับแล้วก็มีการ
เพราะงูตัวนี้เป็นงู
โชว์งูนะครับ
ราคาแพงนะ
นี่หาดูยากนะครับตอนนี้
ธรรมดาอยู่บ้านจะนอนห้องเอง
เรามีโอกาสได้มาเจอครับเดี๋ยวเราถ่ายทำให้ดูครับ
เพราะงูตัวนี้มันเป็นงูขี้ร้อน นอนร้อนไม่ได้จะตาย
ที่ร้อน
อ่ะเก็บเก็บเก็บเดี๋ยวจะหาผมมาตื้อมางอผมกำลังไงผมไม่ได้สนใจ คนถึงเวลาจะรวยไม่ได้มีล้นประเทศ อ่ะคนไหนที่ได้บารมีองค์เทพทันใจไปนะ
ตัวเบลเลอร์เลย
อ่ะผมจะให้กระดาษแบบนี้ไปด้วยอันนี้เป็นคาถานะ อ่ะ
โอ้ว้าว
กี่ผืนผมกี่ใบผมไม่รู้อ่ะ อันนั้นเป็นคาถานะครับตั้งนะโมสามจบแล้วท่องคาถาขออะไรนะตั้งอธิษฐานให้ดีแล้วขอเลย อ่ะผมให้ ให้ก็ดูเอามงคลเข้าสู่ตัว
น่ากลัวมากเลย
เอาความรวยเข้าบ้านอ่ะดูงูดูงู
เดี๋ยวเราไปดู กับบรรยากาศอย่างอื่นนะครับว่า
เดี๋ยวจะคนบอกให้มันไม่ปล่อยแล้วอ่ะ
มีอะไรให้ดูอีก
อ่ะ
ทำไงอ่ะ มองไม่เห็นอ่ะ มันมันย้อนแสงอ่ะ
อ้าวอ้าวไอ้ห่าน้ำหกหมดโอ้ยดีๆเหลือหน่อย ยังเหลือหน่อยนึง
ย้อนแสงวะ
แม่เกือบแล้วเกือบแล้ว บางคนบอกให้ทิปอยากได้ไม่มีตังค์หรอก ต่อได้ไหมต่อได้ครับแต่ลดไม่ได้อ่ะถ้าใครไม่มีตังค์อันนี้อ่ะ อ่ะดูนะนี่งูขดนิ่งไหมนะ หางนะครับตัวหัวดูดีๆเห็นสามเลข
เห็นไหมไปดูหน้าจอได้เห็นไหม
อ่ะผมให้ยันพระราหูไปคนละผืนแล้วกันคนไหนอายุเลขหนึ่งเลขสามเลขห้าเลขเจ็ดเลขเก้าเลขห้าตัวนี้ถ้าอยู่หลังอายุนะเขาเรียกว่าคนตกเศษ อีกไม่กี่วันจะสงกรานต์ปีใหม่ของคนไทยแล้วนะ ให้คนที่ดูเนี่ยเอายันผืนนี้ไปติดกระเป๋าสตางค์ไว้นะใครเงินทองขาดตัวพับนะครึ่งผืนแล้วก็ใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์ตกกระเป๋า
มากินใคร
บอกว่าณชาลีติเงินทองจะไม่ขาดตัวถ้าคนไหนมีรถทะเบียนเลขหนึ่งเลขสามเลขห้าเลขเจ็ดเลขเก้าเอาไปติดรถนะอันนี้ให้คนดูแล้วกันของดีไม่ได้คุยกันมากพระราหูเป็นเทพแห่งทรัพย์สมบัตินะครับ คนไหนดวงตกดวงไม่ดีบูชาพระราหูดวงจะไม่ตกต่อไป อันนี้ผมให้ แต่ให้คนดูตรงนี้ที่มีน้ำใจดีกว่าเมื่อกี้ผมให้ทำบุญนะ อันนี้ผมขอทำทานได้ไหมอันนี้ผมได้มาฟรีผมให้คนดูตรงเนี้ยซื้อไก่งูตัวนี้กินหน่อยได้ไหม งูตัวนี้มันกินไก่ทีนึงอาทิตย์หนึ่งสองครั้งไก่สามตัวพรุ่งนี้งูผมกินไก่ขอคนดูซื้อไก่มากินแล้วกันขอเศษตังค์ได้ไหมไม่รู้กระเป๋าอันนี้ผมขอนะขออ้าวผมขอสักยี่สิบบาท
ว้าว สุดยอดเลย เดี๋ยวไปดูนะครับว่ามหรสพมีอะไรบ้างนะครับพามาดูนะครับ
แต่ไม่เกินยี่สิบบาทก็ได้เกินยี่สิบบาทเลยอย่าไปเลยครับของดีเชื่อผมอ่ะใครอยากได้เธอผมขอแล้วกันขอ
ครับบรรยากาศโอ้ อันนี้เป็นต้นโพใหญ่นะครับที่น่ากลัวนะครับเป็นต้นประจำวัดนี่นะครับ
วิกเตอร์ราโกวิชอยู่ที่เจอร์ซีย์
อันนี้ครับมโหรสพที่ยังเหลืออยู่อย่างเดียวนะครับคือภาพยนตร์นะครับ หลังจากที่
นายโกหก
มีมวยนะครับมีหมอลำนะครับแต่ว่าต้องงดนะครับตัดไปทุกอย่างครับเหลือแต่คงไว้ชมภาพยนตร์นะครับ
ไม่รู้ผมรู้มาแค่นี้ ฟังนะนิก คุณไม่รู้ว่าเรามีเรื่องกับใครพวกเซอร์เบียนมันแล้วไม่เหมือนอิตาเลียนแม้แต่รัสเซียนก็ยังเทียบไม่ติดเลยพวกนี้เหี้ยมจริง
ระวังเหยียบนะจับแค่ตรงนี้นะ
เราพาไปดูใกล้ๆนะครับ
เดี๋ยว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 นัดส่งของกันที่ไหนไม่เดินขึ้นไปฉันก็ไม่บอกเอออย่านะที่ไหน เดี๋ยว ท่าเรือนิวเจอร์ซีย์
งานวัดนะครับ
เรือสินค้าเธอเรือแคมโบเนียสตาร์
ยักษ์นะครับ เฝ้ารักษาอยู่ที่นี่นะครับ
เดี๋ยวจะขึ้นไปเถอะ ราโควิชจะไปด้วยไหมฮะอ๋อไปไป วิกเตอร์ราโควิชจะไปด้วยเดี๋ยวจะขึ้นไปที เดี๋ยวจะขึ้นไปขอร้องได้ปะ เอาแบบนี้เลย
ไปครับไปครับ
ฉันให้นายฟรีๆเลย แถมน้องสาวเธออีกคนนึงด้วยตกลงไหมเออ โอ้ ขอร้อง จะบอกทุกอย่างที่รู้ไปหมดแล้ว
เอาเลิกกันละ
เดี๋ยวฉันจะ
ทำไมเลิกอ่ะ
เดี๋ยวฉันขึ้นไป
นี่เขาซื้อ นี่กำลังถ่ายอยู่อาจารย์ติ่งโทรมา ที่วัดมีงาน
ไม่
นู่นเลยไม่ได้มา
จบแล้ว
ไม่รู้หลายวันอยู่ป่ะ
กลับบ้านไปหาพ่อแม่นะ แล้วอย่าเชื่อใจใครง่ายๆอีก
ตุ๊กตาไข่ลานนะครับยี่สิบห้าบาทถูกนะครับ นะครับ บรรยากาศดีมากนะครับดูไปเรื่อยๆนะครับ
ยูทูบเอออีกไม่กี่วันก็จะได้ตรวจงานกันแล้วนี่นะอาตมาก็ไม่ใช่คนบ้านนี้แต่ก็โชคดีได้มีโอกาสมาช่วยให้ญาติโยมได้มีการร่วมทำบุญทำกุศลกันฉะนั้นพี่น้องต้องไปทุกหมู่ทุกคนเจ้าหน้าที่ ทางเจ้าหน้าที่อสม พรุ่งนี้เช้าก็
นี่เรา
ไลฟ์เลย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 
จะเอา
พอดีเราเจอเพื่อนคนหนึ่งนะครับเป็นกรรมการวัด
เครื่องรับเครื่องเย็นมาแต่เช้าเช่นเดียวกัน
อ่าไลฟ์เลย
งานนี้คือ
ถ้ามี
ไลฟ์เลย
ที่มีมวยมีหมอลำนี่คือสั่งงดหมดเลยใช่ไหม
โอกาสนะโยมเด้อ เออเป็นไงก็มาคัดกรองกันแต่เช้า
อ่างดครับงดครับ
เพราะว่า
พรุ่งนี้โยมจะมากันแต่เช้า
โควิด เข้ามายุค
แต่ยังของเครื่องเสียงก็เช่น
อ่ารอบสองนี่ใช่ไหม
ครับ
เดียวกัน
ก็คงไว้ให้เหลือก็
ครับครับ
เออก็คงจะ
คือให้เป็นประดับงาน
ประดับงาน
เหนื่อยกันไปต่างๆกันแบบญาติโยมทั้งเหนื่อยตอนแรกและเหนื่อยตอนวันสุดท้าย
แล้วก็ อ่ามวยนี่ เราจะไปลงเมษาครับมวย
โยม ทำจิตใจหนึ่งนะเพื่อ
อ๋อจะเลื่อนไปเป็นเมษา
ครับผมสิบสามสิบสี่สิบห้าเมษาสาม
ทางวัดของเราเพื่อบ้านของเรา แต่โยมนะ
คือคือที่วัดนี้จะ
คืน
อันไหนเห็นว่าที่ควร
มีงานอีกทีคือเดือนเมษา
ครับผม
จะเก็บก็เก็บไว้ก่อน
คืออย่างนี้นะครับคือ
พรุ่งนี้เช้าโยมมีดอกไม้ธูปเทียนเก็บไปเด้อไม่ไง
มโหรสพนะครับที่ว่าจัดมีหมอลำนะครับแล้วก็มวยนะครับก็จะเลื่อนไปเป็นเดือนเมษาครับวัดนี้นะครับคือจะมีงานอีกครั้งหนึ่งคือเดือนเมษาใช่ไหมครับ
มาจะเจ้าไปเก็บไปไปนะมองหนักก่อนเด้อมองไอ้ตาโตนเด้อ ดอกไม้โยนดอกไม้แช่ไว้ในตู้
ครับผมครับผม
โอเคขอบคุณมากครับให้ความรู้กับเรานะครับ
ดอกไม้สดแช่ไว้ในตู้เออ
นี่บริเวณงานวัดนะครับที่หาดูยากนะครับบรรยากาศอย่างนี้ไม่มีแล้วนะครับ
นะเอาไปแช่ไว้ในตู้เราจะได้ให้โยมได้
อันนี้
หา
ทำบุญ
เราจะพา
ยากครับ หายากครับ
หลายๆวัน
เราจะ
เป็น
นะ
พามาดู
บรรยากาศบ้านๆครับ
จะได้ทำบุญหลายๆวัน
ยังไงฝากติดตามชาญชาแนลด้วยนะครับ
นะนะ
ครับผม
ช่องชาญ
ตู้
ครับผม
ชาแนลครับ
ตู้เอา
ครับ
เจอกันครับเจอกันครับ
ไปเก็บไว้ที่กุฏิเจ้าอาวาสไปช่วยกันนับโยมกรรมการ
ชาญบ้า
เออไปนับที่กุฏิเจ้าอาวาสเออเอาตู้ไปนับอยู่กุฏิเจ้าอาวาสทั้งหมดเลยวัดเป็นมงคล
นะครับ
เออนับ นับดินนี่แหละนับนี่แหละเออไปช่วยกันนับเออช่วยกันนับ
โอ้บรรยากาศสวยๆนะครับพาไปดูนะครับ
ไอ้โยมช่วยกันนับเด้อ
มีการทำบุญนะครับ
นะแล้วของมงคล อันไหน
นี่
โอ้เราเดี๋ยวเอามาแขวนมืออื่น
ก็เป็น ประลัมพิธีนะครับ
มืออื่นเอาบ่ต้องนับนับไปก่อนในตู้
เป็นกองอำนวยการนะครับ ที่ทางวัดได้จัดขึ้น
เออแต่ว่าเหรียญบาทนี่ว่าต้องนับได้เหรียญด้วยนั่นเสียไป เอามาใส่มืออื่นนี่เหรียญบาทตักบาทประจำวัน เออยังไม่ต้องนับ เดี๋ยวก็ ช่วยช่วยกันโยมคณะกรรมการช่วยหน่อย
คือคนก็น้อยนะครับเพราะว่า
ช่วยกันเด้อ
งานนะครับมโหรสพไม่ค่อยมีนะครับก็
เออแล้วก็
ดูนะครับดูบรรยากาศเอานะครับ
ดูปากเสือสากอักนะเดี๋ยวหมามันจะกัด
อันนี้เป็นพระประธานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ประชาชนนะครับเข้ามากราบไหว้นะครับเพื่อขอพร
เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่อันเสีย ต้องคอยเก็บให้ดีหมากัดด้วย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดนี้นะครับ
เก็บให้แน่นี่นี่เดี๋ยวนี่มันกัดขาดแล้วมันเสื้อสังเงียนพอไงไปเก็บขึ้นแน่เนี่ยม้วนม้วนเก็บไปก่อนนั่นบังสังฆทานเด้อ
ก็อย่าลืมนะครับเดือนเมษายนนะครับ ที่นี่นะครับ ก็ยังคงจัดงานนะครับมีงานใหญ่นะครับ หลังจากที่โรคร้ายคลายไปนะครับ
หมาขาด กัด
ใครที่ยังติดตามเรื่องมวยหรือ
เออซอยซอยกันบ้านเฮาซอยกันโยมเอ้ยอย่าถือว่าเป็นของ
มโหรสพอื่นๆนะครับติดตามได้ที่วัดที่นี้วัดคลองไทรนะครับ เดือนเมษายนนะครับ
ผู้ใดผู้หนึ่งโยมเราเป็นเจ้าภาพหมดเลย เออฉะนั้นถ้าคิดว่าเป็นของผู้ใดผู้หนึ่งนี่มันจะจะ
ฮะ
เดินงานไม่ได้โยม
ขึ้นบนศาลาไปกินขนมจีนข้างบน
มันก็จะเกี่ยงกันของเจ้าเด้อของข่อยเด้ออ
นะ
ยายเพนอยู่ข้างบนนั่นแหละ
ยู่หันละเพราะฉะนั้นคิดว่าเป็นของของส่วนรวม
ของฟรีเหรอ
กินขนมจีน
โยม
แล้ว
เออ
เป็นของส่วนรวมก็แล้วกัน
เหล้าเราเบียร์เรา
เออมาช่วยกัน
นู่นแล้วอยู่รถนู่นแล้ว
ทางวัด วัดเองก็
โอ้บรรยากาศดีๆนะครับ
บุคลากรก็มีน้อยฉะนั้นก็อาศัยซึ่งกันและกันโยมนะเอออาศัยซึ่งกันและกันเรื่องส่วนตัวเอาไว้ก่อนโยมนะเอาส่วนรวมไว้ก่อน
เดือน เมาแล้วกินขนมจีนได้ไงอ่ะ
โยมแล้วช่วยกัน
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นแม็กพวกนี้โยมเอาแม็กนี่แม็กนี่
เมาแล้วกินขนมจีนได้ไง
ก็ไปต้องกินไง
เอาไว้ใต้โต๊ะ
ก็ไปกินขนมจีนเลย
ไว้ใต้โต๊ะเออถ้าหมามันไม่กัดเอาไว้แบบนี้
อันนั้นไว้ที่หลัง ไหนๆก็ซื้อมาแล้ว
เออ นะ
สั่งอันนี้กินด้วยดิ
ตู้เอาไปรับทางด้านโน้นของคุณเจ้าเอาได้ เออการบริจ้าว่า
แม่ค้ามีชาเขียวว่า เอ้า
เออเดี๋ยวมี
ไม่ใช่รถ
ในเพจมีโจรผู้ร้ายเข้ามา
ไม่ใช่รถ
เราไป
อันตราย เออถ้าไปนั้นเลยคิดๆสักหน่อยยอมรับ
ครับไงไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ
ก็
ช่องชาญ ชาแนล นะครับ นะครับยังไงเราจะถ่ายทำให้ดูอีกครั้งนะครับ ยังไงแล้วฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับกดติดตามพวกเราเลยครับชาญ ชาแนล ครับบ๊ายบายครับ